งแต่หลายเพจเนี่ยเอาไปลงแบบนี้แล้วก็ในการทำข่าวเขายังเอาเว็บพนันไปแปะด้วย
เลยทำให้เกิดความเสียหาย
มาก
เราไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บใช่ไหม
ไม่ได้เป็นเลยครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันเลยครับ แล้วก็ไม่มีการโกงใครทั้งสิ้นเลยวันนี้จริงๆอยากจะมาแบบ ชี้แจงแบบให้เห็นความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ไปโกงใครฮะ
โอเค
ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวอ้าง
แล้วก็ไม่ได้ทำเพจ
ไม่ได้ทำเพจแล้วก็ไม่ได้ทำเว็บพนันนะ
โอเคยืนยันนะเดี๋ยวโอเคในนามของ ผมรับเรื่องไว้เพื่อทำการสืบสวนไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ว่าใครเกี่ยวข้องหรืออะไรก็จะทำการสืบสวนจับกลุ่มให้นะครับอันไหนที่พบเป็นการกระทำความผิดนะครับในส่วนของไซเบอร์นะครับส่วนรายละเอียดในเรื่องอื่นที่เราจะชี้แจงไหม
บริษัทคือบริษัท Upper Vision นะคะที่หลายเพจสื่อข่าวตอนนี้ที่ลงว่าบริษัทเราโกงเราไม่ได้โกงค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแถลงด้วยพรุ่งนี้รายละเอียดทั้งหมดเราเตรียมมาหมดแล้วค่ะ
แถลงที่ไหน
ที่โรงแรมเมโทรโพลค่ะทองหล่อค่ะใช่ค่ะเวลา 11 โมงนะคะ เรียนเชิญพี่สื่อทุกคนมา
จะได้ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยตรงไหนที่มีข้อสงสัยหรือคนคิดว่าเราโกงหรือทำผิดตรงไหนเราจะได้ชี้แจงทั้งหมดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในความเป็นจริงแล้วมันคืออะไร
โอเคของในส่วนของตำรวจ ไซเบอร์นะครับก็จะรับในเรื่องของเว็บพนันที่แปะลิงก์ที่เรามาร้องแล้วเป็นเหตุให้เราได้รับความเสียหายนะครับก็โอเครับเรื่องไว้แล้ววันนี้
ได้เลยขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับ
สักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
ใครจะเขียนข่าวมาเอารายละเอียดเขาเลยเนี่ย
ได้เลยขอบคุณมากครับท่านครับ
ให้รายละเอียดเขาเลยเดี๋ยวเขาเขียนเลยวันนี้
ได้เลย
ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงตอบทุกคำถาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด
มีชื่อเว็บที่ลง
คืออะไรบ้างครับ
จริงๆที่เห็นชัดๆเนี่ยเดี๋ยว
ที่จะมา
เอาชื่อเว็บเดียวก็ได้เว็บเดียว
มันจะเป็น
พักยก
งั้นหยุดเลย
พักยก
พักยก
ส่วนใหญ่เป็นเว็บในวงการมวยใช่ไหม
ส่วนมากไปเป็นพวกเพจมวยแล้วก็ติดเว็บในวงการมวย
พักยก118 add ไลน์
แปะลิงก์เหมือนแปะลิงก์
แล้วก็อันนี้คือรายละเอียดของพี่โจที่กล่าวหาบริษัทเรา มันก็คือข่าวเดียวกันเนี่ยค่ะ
เอาง่ายๆเขาไปสร้างข่าวหรือให้มันมี engage แล้วก็แปะเว็บพนันอยู่ตรงนั้นนะก็คือหนึ่งเนี่ยผมได้รับความเสียหายกับสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงเลย เพื่อที่เขาจะได้ engage แล้วก็ไปโปรโมทเว็บพนันเขาอีกมันสองอย่าง
ไอ้ที่ไป
นี่ต้องทำท่าชกมวยหน่อย
ใช่ครับ
เห็นไหม
ดีค่ะท่านดีมากเลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวนักข่าวไปทำมาเขียนนั่นกันหมดเลย
ถามเลย
เดี๋ยวส่งต่อ
ตัวนี้